มีอะไรแปลก
ที่เราแนะนำก็จะเป็นไก่บ้านต้มเปรตครับผม
ๆฮะ
ไก่บ้านต้มเปรต
บ้านต้มเปรต
หาเรื่องดราม่าให้กูอีกแล้วเปล่าเนี่ย
<laughs>
ไก่บ้านต้มเป็ดนี่เหมือนปลาไหลหรือเปล่าต้มเป็ดภาคกลางอ่ะปลาไหลต้มเป็ดเขาต้มทั้งตัวใช่ไหม
ไก่บ้านต้มเปรต
ค่ะ
นี่ก็ต้มทั้งตัวไก่ทั้งตัวเลย
ใช่เหรอ
เออเมื่อกี้เขาบอกเชฟเขาบอกเนี่ยเอาหัวลงก่อน ตอนมันเป็นๆน่ะ
หาเรื่อง
อืมอาหารที่นี่นี่รสจัดนะ คือจัดว่าอะไรจัดว่าอร่อยนะ อ่าร้าน
ร้านกันเองแอทเพีย
แล้วนี่เป็นใครเจ้าของอ่ะ
อ่าของผมจะรับผิดชอบในส่วนของ digital marketing ของร้าน
จะพาพาพี่ทัวร์วันนี้
ใช่วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านเนี่ยไปดูด้านในว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
กี่ปีนะ
ตอนนี้ครับ สี่สิบเก้า ปี แต่ปีหน้าเราก็ก้าวเข้าสู่ ห้าสิบ ปี
สิบปีแล้วเหรอ
ใช่ เป็นร้านอาหารที่คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดภูเก็ตมาอย่างยาวนานเลย
เปิดตรงนี้เหรอ
ใช่ครับผม
โอ้ริมหาดไออ่าวฉลองเนี่ยนะ
ใช่ครับผม
คืออาหารที่นี่คือเป็นซีฟู้ดแนวซีฟู้ดเลย
ใช่ใช่ครับผม เป็นซีฟู้ดแล้วก็เป็นอาหารใต้เป็นอาหารใต้แท้ๆเลยครับ
พื้นบ้าน
ใช่
โอ้ยพาพี่ไปดูหน่อย
ได้ครับเชิญเลยครับ
ดูหน่อยดูหน่อยหน่อย
เดี๋ยวผมจะเริ่มตั้งแต่การอ่าย่างเลยครับผม
โอ้ หัวเผาสวัสดีครับเชฟ
ตัวนี้ ใช่ครับนี่จะเป็นเชฟของร้านกันเองครับผม
อันนี้เดี๋ยวนี่มีเขียงอยู่ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ครับก็คือร้านของเราเนี่ย signature คือของสดใหม่นะครับ เป็นซีฟู้ดสดใหม่เป็นๆ
เป็นๆเลยทำงี้เลย
ตัวนี้เลยครับ
เลยใช่ครับ
แล้วก็เผาตรงนี้
เผาเลย
ใช่ครับผม
นี่นี่เผา
ตอนนี้ก็กำลังเผาอยู่ฮะ
นี่เราเผาอยู่ครับ
เผาอะไรฮะ
เผาปลามง
ปลามงอันนี้ใช้กาบมะพร้าวเผาด้วย
ใช่ การที่เราใช้ตัวกาบมะพร้าวครับจะทำให้ตัวเนื้อของปลามงเผาอ่ะมีความอ่ามีความแบบไม่แห้งจนเกินไป มีความจุยซี่กินแบบ
แล้วที่นี่ที่นี่มีมีอะไรเป็นๆบ้างเชฟพาไปดูก่อนได้ไหม
อร่อย
มีทุกอย่างเป็นเป็น
มีเป็นเป็น ตัวนี้เป็นกุ้งลายเงาครับผม
มีกุ้งลายเงาตัวนี้เหมาะกับทำซาซิมิครับ
ลายเงาไม่ใช่ลายเสือเหรอ
ลายเสือเป็นตัวใหญ่ฮะ
ลายเสือจะอยู่ฝั่งโน้นครับ
อ๋อนี่ลายเสือ
ครับ
ปูดำ
ครับผมดำครับ
ปูใหญ่มากเชฟจับจับมาดูหน่อย
นี่ครับประมาณไซส์นี้เลยครับ
โอ้ อันนี้ดำจริง
ดำจริงๆล็อบสเตอร์ครับนี่
ตัวนี้ signature เลยครับผมกุ้งมังกรเจ็ดสี
เจ็ดสีมาภูเก็ตต้องกินล็อบสเตอร์โอ้โห
กุ้งมังกร
อันนี้ก็เผา
เผาได้ตัวนี้ของแนะนำ
ซาซิมิก็ได้ไหม
ซาซิมิแล้วก็ล็อบสเตอร์ครับผมนี่ครับกุ้งลายเสือลายจริงๆนี่ครับครับผม
เฮ้ยตัวใหญ่เหมือนกันนะ อย่างนี้กี่เอ้ยไม่เอาให้ผมจับเหรอ
ครับผม
กี่ตัวโลไอ้เหี้ย
ตัวนี้ทำเป็นซาซิมิอบไวน์ขาว
โหเหรอ
อร่อยมาก
ที่ที่ใหญ่
ครับ
ใหญ่โอ้ยนี่ซาซิมิได้ด้วยเหรอ
ซาซิมิได้อร่อยครับจ้างแก้ว
โอ้ยอย่าจับ
มันจะดีดครับมันจะดีดต้องจับให้เบาๆตัวนี้ก็อร่อยตัวนี้ทำเป็นผัดพริกไทย
ดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเอออย่าอย่าไม่ผมไม่อยากยุ่งกับมัน อันนี้ โอ้พริกไทยดำ
พริกไทยดำปลาเก๋า
เออ
ปลานักเลง
อยู่นี่ไม่เป็นนักเลงหรอก
นี่ปลากระพงขาว
กระพงขาวนี่ปลาทะเลหรือปลาน้ำกร่อย
ครับผมปลาทะเลปลาน้ำกร่อยครับ
น้ำกร่อย
นู่นเป็นปูม้าฮะ
โอ้ปูม้าก็มีมีดเขียงพร้อมนี่อันนี้นี่นี่นี่
ตัวนี้ไว้ทำหอยนางรมฮะ
นี่ฮะ
ตีหัวปลากระพงตีหัวปลาเก๋า
หอยนางรมก็มี
หอยนางรมสดมีครับหอยใหญ่หอยใหญ่มาก
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม ไหน เชาะเลย โอ้โห
นี่ครับหอยใหญ่หอยนางรมสดสด
หอยใหญ่
ตัวเป็นๆเอาเลย
แดกเลย
เห็นแล้วครับ หอยสดสดครับ
อืมอืมอันนี้หอยภูเก็ตเหรอ
ครับผม
อืมนอกจากอาหารซีฟู้ดมีอาหารพื้นบ้านด้วย
มีอาหารพื้นบ้านครับ
อาหารพื้นบ้านครับ
มีอะไรแปลก
ดีอ่าที่เราแนะนำก็จะเป็นไก่บ้านต้มเปรตครับผมไก่
ๆฮะ
ไก่บ้านต้มเปรต
บ้านต้มเปรต
หาเรื่องดราม่าให้กูอีกแล้วเปล่าเนี่ย
<laughs>
ไก่บ้านต้มเป็ดนี่เหมือน
ไม่ครับ ไก่บ้าน
ไก่บ้านต้มเปรต
ปลาไหลหรือเปล่า
ไม่เหมือนครับไม่เหมือน
ต้มทั้งเป็นหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่นะ
ไม่ไม่ไม่ ไก่ตายแล้วครับใส่เครื่องเทศของภาคใต้
เออ
ใส่แบบนี้
แล้วอะไรอีก
ใช่มีน้ำพริกกุ้งเสียบใช่ครับ
น้ำพริกกุ้งเสียบ
กุ้งเสียบนี่มาภูเก็ตต้องกินน้ำพริกกุ้งเสียบ
น้ำพริก
ต้องกินครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเมนูย่าช้องกุ้งเบื่อทอดหญ้า
น้ำพริกกุ้งเสียบครับ
เบื่อ
ใต้น้ำ
เบื่อทอด
เป็นสาหร่ายหรือเรียกง่ายๆเป็นสาหร่ายทะเลน้ำจืดครับผมตอนนี้กำลังทอดอยู่
เบื่อทอด ทอดจะอยู่ฝั่งโน้น
อ๋อนี่ครัวทอดไอ้พาไปดูพาไป
ครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวเราพาไปดูครับทอด
ดู ไปดูครัวทอดนี่ครัวเผา
ครับ
อันนี้ครัวอาหารญี่ปุ่นด้วยนี่
มีญี่ปุ่นกับอาหารไทยรวมกันครับ
โอ้
ก็เป็น
เนี่ยเขาเรียกเบื่อ
ตัวนี้เบื่อตัวนี้เขาเรียกว่าหญ้าช้อง
ยาฉอง
หญ้าช้อง
หญ้าช้องเพื่อเอามาทำเป็นเบื่อทอดคือไปชุบกับแป้งอีกทีหนึ่ง
อืม
มันเป็นอาหารพื้นเมืองของจังหวัดภูเก็ตมันอยู่ใน
กูก็ไม่ได้หากินง่ายทั่วไปไม่มีดิ
ใช่ครับเป็นวัตถุดิบหายาก
หายากมากหายากมาก
แต่ที่ที่สุดของที่นี่นะบรรยากาศ
บรรยากาศริมทะเลอ่าวฉลอง
ติด ติดท่าเรือด้วย
ติด ใช่ครับท่าเรืออ่าวฉลองเลยครับ
เออติดทะเลเลยแล้วทะเลวันนี้โชคดีอะ
โอ้วันนี้โชคดีครับ
ใส ไม่งั้นเจอมรสุมมาก็ขุ่นอันนี้ต้องเรียกว่าเป็นกันเองหนึ่ง
อากาศดีวันนี้
ใช่ครับเป็นในกันเองหนึ่งแต่ที่นี่
กันเองสองอยู่ไหน
กันเองสองก็จะอยู่อ่าอยู่บริเวณฉลองเหมือนกันครับ
อีกฝั่งหนึ่งครับอีกฝั่งฝั่งฉลองฝั่งโน้นครับ
โอ
ใช่แต่ที่นี่จะเป็นกันเองแอทเพียหรือเรียกง่ายๆตามคนพื้นบ้านเขาก็เรียกกันเองหนึ่งครับผม
้ โอ้
ใช่
โอเคเดี๋ยวผมไปรอแดกก่อนนะเชฟนะเชฟตามสบายเลย
จัดไป จัดไปครับ
ตามสบายเลย ทำไมมันมาเยอะกว่าที่คุยไว้อะ
ตรงร้านกันเองแอทเพียครับในพื้นที่ตรงนี้เรามีร้านน้องใหม่เกิดขึ้นมาชื่อว่าร้านเคปภูเก็ต
ไอ้ที่บอกว่ามีอาหารยุโรปอะนะ
ใช่ครับผมนี่จะอยู่ด้านหน้าของทุกคนเลยนะครับจะเป็นอาหารแนว
นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหม
western เป็นอาหารยุโรปครับผมวันนี้ก็มีโชว์สามตัวด้วยกันหลักๆนะครับตัว
อ๋อฮะ
เออ
แรกสปาเกตตี้ lobster นะครับ
ตัวนี้
เนี่ยนะ
ใช่เราก็จะยกตัว lobster มาทั้งตัวเลยฮะอีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นพิซซ่าตัวนี้ชื่อว่าเคปพิซซ่านั่นเองนะครับ
ตัวนี้
หน้าอะไรหน้าอะไร
หน้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นปลา dry aged fish
เหรอโอ้
ใช่ซึ่งในในตัวร้านเคปอะครับเราก็จะมีเป็นตู้สำหรับแช่ใส่ปลาไดเอสเลยนะครับก็
อืม
อืม
ประมาณเจ็ดวันแล้วก็อีกตัวด้านหน้าชิ้นใหญ่ๆนะฮะก็จะเป็นอ่า charcoal grill short rib นั่นเองแล้วก็ยกทั้ง short rib ทั้งแบบกระดูกทั้งก้อนมาเลยฮะ
นี่จานเท่าไหร่เนี่ยอย่างเงี้ย
ตัวนี้จานอ่ะราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทครับผม
เฮ้ย พูดเป็นเล่น
ไม่พูดเล่นครับ
เนี่ย
ราคาจริงเลยแปดร้อยเก้าสิบบาทผมผม
ทั้งตัวเลยนะ
นี่นี่เป็นล็อบสเตอร์เจ็ดสีป่ะ
เป็นล็อบสเตอร์เจ็ดสีครับผม้
โอ แปดร้อยเก้าสิบ
แปดร้อยเก้าสิบบาทเอง
โอ้โหต้องมาแล้วเฮ้ยนั่นน่ะพิซซ่า
อืม
สี่ร้อยห้าสิบบาทครับผม
ไอ้ short rib อ่ะ
ตัว short rib ก็เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท
เอามาหอยนี่เมื่อกี้คุณสั่งเมื่อกี้ฉันทานไปแล้วนี่อ่ะนี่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 
ตัวนี้กุ้งลายเสือซาชิมิครับเป็นของร้าน
signature
ใช่ครับ
ตัวที่ผมจับว่าตัวไหนตัวไหนที่ผมจับเมื่อกี้เนี้ย
ตัวไหนยกมือขึ้นครับ
เออ
กุ้งตัวไหนต้องยกมือขึ้น
น้องมันเล่นอะไรวะ
พนักงาน เออ
<laughs>
เลย
เฮ้ยหาอยู่
อะไร
ชอบชอบเดี๋ยวขายเท่าไหร่เนี่ยเซตเนี้ย
ตัวนี้เราจะขายเป็นขีดครับผมต่อหนึ่งตัวกุ้งเป็นก็คือสองร้อยบาทต่อขีดครับผม
เอาเท่าไหร่ สองร้อยบาทต่อขีดโล
อืม
ใช่
หนึ่งก็สองพันนี่ระหว่างนี้กูซัดก่อนละ
กล้องเห็นไหมครับ
อืม เฮ้ยเนื้อแน่นนะ
อันนี้ก็ นี่นะครับ
เนื้อแน่นนะ
กรุบกรุบกรอบกรอบเลยอะ
เออเนี่ยห่อหมกมาให้พี่เลย
ตัวนี้ครับแม่ครัวของเราทำเองด้วย
โอ
ทำเองด้วยเลยครับ
้ เขาเรียกว่าเป็นอาหารพื้นบ้านที่แม่ครัวที่เนี่ยเขาทำเองแม่ครัวยังอยู่ไหมห้าสิบปีที่แล้วอ่ะ
ใช่ แม่ครัวยังอยู่ครับผม
คนที่เปิดห้าสิบปีที่แล้วเหรอ
คนที่เปิดห้าสิบปีที่แล้วเหมือนกับตอนนี้ครับหลักอ่าเหมือนกับสูตรของมันนะครับก็เป็นต้นตำรับแต่แม่ครัวก็คือคนคนละคนกันใช่แต่
อยู่ไหม ยังอยู่ เขาเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเพราะว่า
รุ่น
ว่าสูตรก็
คนเก่า
ต่อรุ่นไป
คือดั้งเดิมเลย
คนเก่าคงจะแย่แล้วล่ะ <laughs> อยู่ถึงขนาดนี้เอาห่อหมกปลาอินทรี อืมน่าเห็นเนื้อข้างในเลยอร่อย ได้ อ้าวเฮ้ย ไม่สนละ
<laughs> ถูกถูกใจกุ้งลายเสืออยู่
แล้วกุ้งละไม่สนละ นี่ห่อหมกอร่อย
เป็นไงฮะ
อร่อยจริง เธอหยิบเบือมา
อะไร
น้ำจิ้มอะไรน้ำจิ้มอะไร
อันเนี้ยเหรอ
อ่าที่เป็นสาหร่าย
เบือคือคือเขาบอกว่าเป็นเหมือนต้นไม้น้ำอ่ะเนี่ยมันเหมือนต้นไม้น้ำอ่ะเนี่ยกินเข้าไปได้
ไม่ใช่ <laughs> อันนี้ป้ายนี่เหรอเบื่อ
ไม่ใช่ อ้าว เบือ
ตัวตัวนี้จะเป็นสาหร่ายครับผมเรียกว่าหญ้าช้อง
มันเป็นชื่อเบือคืออะไร
เป็นเบือเบือหมายถึงว่าเป็นอ่าเป็นแพใหญ่ๆอะครับตอน
อ๋อเยอะ
อ
ทอดฮะ
มาเป็นเบื่อื
ม
ใช่ใช่ตอนทอดก็อ่าจุ่มแป้งลง
เลยอะไรอย่างนี้
อืมเป็นชื่อเรียกว่าเบือต่อไป
ไปแล้วก็ทอดออกมา
รสชาติ
ยังไม่หมดเลย
ต่อไป
อันนี้เมี่ยง
น้ำพริกตะไคร้ครับผม
อ้าว ภาคกลางเราเรียกเมี่ยงนะแต่ว่าที่นี่ต้องสั่งเป็นเมนูก็คือน้ำพริกตะไคร้
ใส่กุ้งแห้งด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม
เออใส่ใส่
น่ะ
อ้าวนี่
อ่าห่ออย่างนั้นเลยครับผม
อืมหก
ตัวนี้จะเรียกว่าไก่บ้านต้มเปรตนะครับผม
ใส่ เออนี่นี่นี่
เป็ด
นี่เขามีเครื่องใส่นะมีหอมกับพริกหูยอ่ะต้มเป็ดภาคกลางอ่ะปลาไหลต้มเป็ดเขาต้มทั้งตัวใช่ไหม
ใช่ อ่า
ค่ะ
นี่ก็ต้มทั้งตัวไก่ทั้งตัวเลย
ใช่เหรอ
เออเมื่อกี้เขาบอกเชฟเขาบอกเนี่ย
จริงเปล่าคะ
ก็คือเอาไก่ทั้งตัวมาสับกันแล้วก็แบ่งมาใส่ในนี้
จริง
หาเรื่อง
ไอไก่บ้านต้มเป็ดนี่หม้ออะไรเนี่ยหม้ออะไร
ใช่ อ่าสองร้อยห้าสิบบาทครับผม
สองร้อยห้าสิบบาทไอเมี่ยงเขานี่รสจัดเลยนะ
เหรอ
อืมชอบ
นะ
ได้ครับผม
เนี่ยไก่ไก่ทั้งตัวเลยก็เอาหัวลงก่อนตอนมันเป็นๆน่ะแล้วก็ค่อยเอา
ไม่ใช่น้องบอกสับเธออย่าอย่า
เดี๋ยวเข้ามาอีกหรอก
ห้าวห้าว
ตัวนี้อยากให้ลองตัวน้ำซุปนะครับขออนุญาตครับ
ครับ ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ครับผม
อืมอืม
แล้วพอเราใส่พริกลงไปมันก็จะเพิ่มความ
ปลาโตเลยเหรอ
รสชาติพุ่งเลย
เผ็ด ใช่ครับผม
พุ่งเลย
โอ้ไหนพุ่งทะยานสิ
เอาลองที่ลองเฮ้ยโอ้โหน้ำซุปเจ๋งมาก เอางงงงอีกแล้ว
เออ
งง
งง
งงหลายอย่างเจออาหารใต้เข้าไปงง
งงกับรสชาตินะ โอ้ ชาติแปลก
อร่อย รสชาติลูกทุ่งอ่ะลูกทุ่งแบบว่าไม่อ่อนอ่ะไม่ดันด้วยไม่ได้โดดไม่ได้แบบไปทางใดทางหนึ่งอ่ะ
เปรี้ยวอมหวาน
อร่อยอ้าว
ตัวต่อไปเลย
ไหนอ่ะ
ตัวนี้ครับ
นี่จะให้แดกให้หมดเลยใช่ไหมเนี่ย
เราขอ ใช่ครับ
โอเคโอเคได้ได้เอ้า
ตัวนี้ก็เป็นน้ำพริกกุ้งเสียบนะครับเป็นตัวที่เราแนะนำเหมือนกันเราจะใช้ผักภาคใต้หมดเลยนะครับมีแตงมีถั่วฝักยาวนะครับมีอ่ามะเขือนะครับผม
เฮ้ยมึงติดไมค์เขาแล้วใช่ไหม
แล้วก็
เดี๋ยวถ้าเขาพูดไปขนาดนี้นะมึงบอกคัดใหม่พูดอีกทีพูดไม่ได้นะ
ไม่ยัง
ไม่เหมือนเดิมเหรอ
เออไม่เหมือนเดิม น้ำพริกกุ้งเสียบนี่เป็นเป็นน้ำพริกประจำจังหวัดของภูเก็ตเลยนะ
อ่าใช่ครับผม
อืม
เออเธอนี่
นิดเดียวนิดเดียวก่อนเราชิมก่อน อันเนี้ยถั่วงอกหรืออะไรอ่ะ
ถั่วงอกดองครับผม
ไม่หัวใหญ่ขนาดนี้ <laughs> นี่ถั่วงอกใช่ไหม
ใช่ครับผม
นี่กินกับขิงไง ถ้าหยิบแตงมาอย่างนี้
ใช่ครับผม
สำหรับพี่เนี่ยมันต้องไม่ธรรมดา
มันต้องใส่ลงไปเลย
นี่ยัด
อ่ะ คัดไหมครับ
ไม่คัดหรอกไม่เคยคัดอยู่แล้ว
อ๋อไม่คัดเหรอ โอเค
เล่นอะไรกันสองคนนี้
เอาตามความจริง
นี่ใส่เข้าไปเลยครับ
อืม อืมนี่ต้อยเธอมัน
อืมอันนี้อร่อยอ่ะ
อ้าว
ใหญ่ไปใครอะ
<laughs> อืม อืม อืมอร่อย อ้าวต้อยเอาเฮ้ยน้องน้องเอ้ย เส้นพี่ไม่กินพี่เอาเนื้อ
โอ้โห
เงินข้างบนเนี่ย
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเขาเอาอันนี้ก็ได้
โอ้โหรู้ด้วยนะว่ามันซ่อนอยู่ตรงนั้นนะ แล้วมีไข่ไข่ปลาอะไรด้วยน่ะดำๆอ่ะนั่นเนี่ยชิ้นนั้นเลยมามาประเคนให้ข้าพเจ้าเดี๋ยวนี้
ก็เธอบอกเธอจะเอาข้างบน เอาเส้นไหม
นี่ ตัวนี้จะเป็นคาเวียร์นะครับด้านบนที่เป็น
ไม่เอา นี่
ดำๆ
อ่าคาเวียร์มันก็จะเอาเค็มๆหน่อยเดี๋ยวต้องตัดจากไอ้ตัวนี้ดูเนื้อกุ้ง อืม ก็แปลกเลยเรากินกับเส้นเนี่ยให้อิ่มไวๆ
โอ้ทุเรศ ปลาอะไรยังไม่ได้จะนี้เลยปลาอะไรนะ
อยากกินนะ
ปลามงเผาครับผมที่เราย่างด้วยอ่ากาบมะพร้าวอะครับ
ประมง
ใช่มันจะหอมไง
ใช่ เนื้อปลาก็จะมีความแบบว่าไม่แห้งจนเกินไปนะครับ
เออ โอ้ยอย่างนี้ขายเป็นขีดเลยนะแล้วตัวเล็กตัวใหญ่แล้วแต่นะ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ของทะเลอ่ะ
ใช่ครับผม
แต่มันน่าจะหอมนะเพราะว่าเขาเผาด้วยกาบมะพร้าว
กาบมะพร้าวใช่
อืม อืมเนื้อปลามีรสชาติอยู่แล้วนะ
ใช่
ลองกินน้ำจิ้มก่อนเนื้อปลามันก็อร่อยอยู่แล้วนะอืมอาหารที่นี่นี่ รสจัดนะ คือคือจัดว่าอะไรจัดว่าอร่อยนะชอบอันนี้กับ
ไก่บ้านต้มเปรต
ใช่กับน้ำพริก
น้ำพริกกุ้งเสียบครับ
อย่างอื่นเนี่ยอย่างนี้ก็โอเคอย่างนี้ก็กินได้เลยบะหมงก็ดีอันนี้อันนี้สำหรับพี่พี่ว่ามันยังจืดไปนิดนึงในเนื้อของมันอันนี้มันมันแล้วแต่คนชอบมันต้องกินกับวาซาบิอะไรพวกนี้แต่ว่าอยากลองอันนั้นอะ
อ่า
short rib อะเฮ้ยก่อนไปนี่ขอพิซซ่าก่อนได้ไหมเอาแต่เนื้อ
dry aged fish ครับผม
เอออยากลองไอ้เจ็ดวันนี่ปกติถ้าอยู่นอกตู้นี่คือเน่านะ แต่นี่เขาเป็นตู้ไดเอทนะ
ใช่
อ่า อืมมีกลิ่นด้วย สำหรับอืม
เอาแล้วจมูกไม่ได้กลิ่นแล้ว
อืม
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 เก็บไว้เก็บไว้
อ๋อเหรออันนี้ได้กลิ่นไหม
กินได้ทีอะ แดดมาแล้ว
โอเคโอเค
อืม
อืมนี่คือปลาอะไรอ่ะรู้ไหม
อ่าตัวนี้จะเป็นปลา ปลาปลาปลา ปลาเก๋าเออ
อืม แล้วปลาเก๋า
พยายามหาตัวช่วยพยายามหาตัวช่วย
เรียกว่าปลาเก๋าใช่ครับผม
อืม นะ เขาก็ พอไปไดเอทแล้วมันก็เขาเรียกว่าอะไรมันเกิดความลึกซึ้งขึ้นในอุณหภูมิที่ถูกต้องกับความชื้นที่ถูกต้องโดยที่เนื้อไม่ไม่เน่าไม่เสีย
ค่ะ
short rib
ก็จะเป็นซอสสองตัวครับมี pepper sauce แล้วก็ gravy sauce ครับ
ลองเอาแบบ อืม ได้กินไหม
ไม่ได้กิน <laughs> ไม่ได้กินเลย
อะไรวะ
คือตอนเนี้ยกลิ่นอาหารทะเลมันเต็มปาก
อือหือใช้ได้เลยเนื้อใช้ได้เลย
เหรอ
อืม เดี๋ยวลองอันนี้คือส่วนที่เข้มข้นที่สุด
จะดีเหรอ
มา อือหือ
อืม
อืม
เป็นไง เธอกินไม่ได้หรอกเดี๋ยวฟันหัก
โอ้โหทุเรศตัวเองอะฟันข้างไม่เหลือละ
เด็ก ตอนนั้นกินหมูกรอบ
ฟันหัก
มันหักเลยสัตว์
เดี๋ยวนี้ได้หลุดแผงหน้าหลุดไปทั้งแผงอะ
ต้อยเอ้ย คนกำลังจะกินอ่ะ ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ เออ
Sorry
ฉันกำลังดื่มด่ำอ่ะ อืม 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 อืม
อืม
เดี๋ยวต้อยเราต้องย้ายโต๊ะแล้วเดี๋ยวไปกินกันต่อบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าแล้วก็กันเองมาที่นี่ต้องสั่งนี่
ค่ะ
ใช่ครับ
ทางนี้
นี่
ต้องสั่งไก่บ้านต้มเปรตห่อหมกปลามงเผาครับผมกุ้งลายเสือ
อืม เออ
ทางนี้ทางนี้
ซาซิมิน้ำพริก
ใช่
ทางนี้ทางนี้
กุ้งเสียบครับผม
อืมเปิดกี่โมง
เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าครับปิดห้าทุ่มครับ
ครับ
โอ
ผมช่วงโต๊ะช่วงต้อนเวลากลางคืนเวลาดินเนอร์เราก็จะมีดนตรีสดฟังสบายๆริมทะเลด้วยครับ
โอ้ โอ้แจ๋วเลยร้านนู้นก็เปิดเวลาเดียวกัน
ใช่ อ่าใช่ครับอ่าร้านที่จริงร้านเคฟจะเปิดอ่าเจ็ดโมงเช้าเลยเพราะเราจะมีในส่วนของเมนู
เออ
breakfast เข้ามาด้วย
โอ้โห
ใช่ครับแล้วก็ปิดห้าทุ่มเหมือนกันครับผม
โอ้โห
ใช่
น้องเปิดหน้าเปิดหน้าให้ให้ช่างภาพ
เปิดหน้าอนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
ต้องมีคนถามอยากเห็นหน้าน้องเชื่อฉันสิ
ทำไม
<laughs>
ทำไมไม่อยากเห็นหน้าฉันบ้างอ่ะ
ของเธอไม่ต้องหรอก ของเธอมันควรเปิดเผยอยู่แล้วให้น้องก็เปิดบ้างปิดได้แล้วค่ะ
ไม่เดี๋ยวคนคนดูอยากเห็นเลยเธออยากเห็นเองเนี่ย
เอาปิดได้เลยครับ
ว่า
บ้าเหรอ
เออ
สามีนั่งอยู่ตรงนี้ใครจะไปพูดแบบนั้นเธอนี่
แหม นั่นแหละเมื่อกี้ยังว่ากูฟันหักอยู่เลย เออ แหมร้ายนะเนี่ย
ไม่ต้องมีคนอยากเห็นแบบอยากเห็นหน้าน้องจังเลยเปิดแมสหน่อยอะไรเงี้ย
ใครใคร
คุณผู้ชม
รู้ได้ไงเขายังไม่คอมเมนต์เลย
เรารู้เรารู้
อ๋อคิดแทนเขา
เรารู้ใช่
อ๋อ โอเค เอาไปบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนพีจะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็น น้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก